นอนให้พอ ออกกำลังให้เต็มที่ กินให้ครบ หัวเราะให้มาก ครับ นี่เป็นรายงานวีธีการสร้างความหวังจากคนที่สิ้นหวังที่สุดครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสิ้นหวังที่สุดใน No Game No Life มีชื่อว่าทิววิงนิว เผ่าดอฟ หลานของเจ้าเมือง หรือตัวแทนผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด ชื่อของเจ้าเมืองคือเวกดราวนี่ อัจฉริยะที่ได้ชื่อว่าคิดค้นอาวุธที่ใช้จบสงครามครั้งใหญ่ได้ หากดิคูไม่มาจบไว้ซะก่อน พอไม่ได้ใช้เลยเอามาแขวนประดับไว้หน้าทางเข้าปราสาทแทน สาเหตุที่ทำไมทิววิงนิวหรือเรียกสั้นๆว่าทิวถึงได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสิ้นหวังที่สุด เพราะว่าทิวทำในสิ่งที่ดอฟปกติทำไม่ได้ ดอฟนั้นจะมีจุดเด่นที่ sense เวลาที่ดอฟจะสร้างเรือเหาะ ดอฟจะเตรียมแค่วัตถุดิบกับค้อน แล้วใช้สิ่งที่เรียกว่า sense สร้างชิ้นส่วนแล้วประกอบกันเป็นเรือเหาะ โดยจะไม่มีเครื่องมือวัดหรือแบบแปลนอะไรอยู่เลย เวลาจะสอนให้ดอฟรุ่นต่อไปสร้างอะไร ก็แค่ทำให้ดู แล้วดอฟเหล่านั้นก็จะเข้าใจแล้วก็ทำได้เองโดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดทำไม่ได้ ก็จะโดนถามสวนมาว่า แล้วทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือ ทิวนั้นไม่มีขน ขนในร่างกายของดอฟคือมิดทิว ผมไม่นับ มิดทิวคือตัวเร่งปฏิกิริยาพลังวิญญาณในร่างกายให้เพิ่มขึ้น เมื่อใช้ร่วมกับอุปกรณ์พลังวิญญาณ จะสามารถทำให้ใช้เวทมนต์ได้ แต่ถ้าไม่มีขน อุปกรณ์พลังวิญญาณที่รับพลังวิญญาณโดยไม่มีมิดทิวเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา อุปกรณ์ก็จะระเบิด ทำให้ทิวใช้เวทมนต์ไม่ได้ ในทุกๆวัน ทิวจะเอาอุปกรณ์พลังวิญญาณ หรือตาสลักเวทมนต์ที่เขาไม่ใช้แล้วของเผ่าดอฟมาพยายามสร้างอุปกรณ์พลังวิญญาณที่ทำให้ตัวเองสามารถใช้เวทมนต์ได้ แต่ก็ทำมาแล้ว เจ็ดสิบ กว่าปี ตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ ดอฟที่ใช้เซนส์ไม่ได้ ขนก็ไม่มี นั่นจะนับว่าเป็นดอฟอยู่อีกหรือเปล่า จนมาถึงนิยายเล่มที่ สิบสอง ทิวที่ต้องเข้าร่วมเล่นเกมพร้อมกับโซระและชิโดะเพื่อหยุดการล่มสลายของโลกดิสบอร์ดจากการกำเนิดใหม่ของราชาปีศาจด้วยการเล่นเกมท้าทายดันเจียนหอคอย หนึ่งร้อย ชั้น จัดการเหล่าเดโมเนียพิทักษ์แต่ละชั้น แล้วไปให้ถึงบนสุดของหอคอย จัดการราชาปีศาจให้ได้ พวกโซระจะได้รับอาวุธแห่งความหวังรูปลักษณ์ต่างๆเพื่อใช้ในการต่อสู้ หากความหวังหมดลงก็เท่ากับว่าแพ้เกมนี้ ในเกมความหวังจะแสดงเป็นรูปแบบหลอด เอช พี กับ เอ็ม พี ขึ้นอยู่บนหัวของคนคนนั้น ตอนแรกโซระตั้งใจว่าจะลุยให้จบในคราวเดียว เพราะว่ายังไม่รู้วิธีฟื้นฟูความหวัง ต้องรีบจบเกมก่อนความหวังจะกลายเป็นศูนย์ แต่เมื่อไปถึงชั้นที่ ยี่สิบ ชิโร่ที่ใช้ เอ็ม พี ไปมากในการต่อสู้ ก็ได้แสดงความสิ้นหวังออกมาก่อนเพื่อน ชิโร่เริ่มทรุดนั่งลงกับพื้น ร้องไห้ฟูมฟาย พร้อมกับพูดว่า พี่ ชิโร่น่ะ ทำไมนมไม่ใหญ่ขึ้นสักทีเนี่ย ส่วนอิซึนะก็ออกอาการตามๆกันคือ ล้มลงไปนอน ร้องว่าหิวและหงุดหงิด อีมิอายที่เป็นเอ็กซ์มาคิน่านี่หนักเลย พูดถึงเรื่องราวเมื่อ หกพัน ปีก่อนสมัยดิคุยังอยู่ พร่ำเพลอว่าปกป้องดิคุไม่ได้ ไร้ประโยชน์ที่สุด โซล่าเองก็เริ่มโดนภาพในอดีตย้อนเข้ามาในหัว แต่ตอนนี้ก็ยังพอทนได้ โซล่าเลยต้องรีบหาวิธีทำให้ความหวังเป็นรูปธรรม เพื่อหาวิธีฟื้นฟู ในตอนที่ทิว สเตฟ ต้องรับมือกับเดโมเนียที่บุกเข้ามาแทนคนที่สิ้นหวังไปแล้ว โซล่าก็ได้ข้อสังเกตและสรุปได้ว่าความหวังเท่ากับสารเคมีในสมอง โซระจึงได้ให้จีบิลวาร์ปทุกคนกลับไปที่ทางเข้าของดันเจียน เพื่อเตรียมสถานที่ฟื้นฟูความหวัง หรือสารเคมีในสมองนั่นเอง แล้วโซระก็เรียกหา เซลาฮา เดโมเนียลำดับที่หนึ่งในบรรดาเก้าขุนพลราชาปีศาจ เพราะที่เหลือตายหมดแล้ว จัดหาอุปกรณ์และอาหารให้ เซลาฮา ที่ดูพวกโซระผ่านสิ่งที่คล้ายจอมอนิเตอร์ ก็ตอบปฏิเสธผ่านลำโพงดันเจียนว่าตัวเองไม่ใช่สมาชิกผู้กล้าเลยทำไม่ได้ แม้ตัวเองจะเป็นลูกน้องโซระเพราะเล่นเกมแพ้ก็ตาม แต่ตัวราชาปีศาจเองที่อยู่ด้วยกันกับเซล่าฮา ก็ถามกลับ ถ้าไม่เกี่ยว แล้วการที่เซล่าฮาที่ไม่ได้อัดเชนเต้ร่วมเล่นเกมด้วย มาอยู่ในหอคอยเนี่ย ไม่นับว่าผิดกติกาเหรอ อย่างนี้ก็จบเกมได้สิ ถ้าโซล่ามันท้วงขึ้นมานะนะ เพราะตอนตกลงกติกาแล้ว มันมีแค่เหล่าสตาฟเดโมเนีย และพวกโซล่ากับราชาปีศาจเท่านั้นที่อยู่ในหอคอยได้ หัวหน้าสตาฟเลยต้องรับเชล่าฮาเป็นสตาฟชั่วคราว แล้วจัดหาสิ่งของตามต้องการให้กับพวกโซล่า ตอนนี้เองโซล่าก็ได้ให้ทิว ผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อต้านสิ้นหวังที่สุดนั้น สอนวิธีฟื้นฟูความหวัง หลักการของทิวนั่นก็คือ นอนให้พอ ออกกำลังให้เต็มที่ กินให้ครบ หัวเราะให้มาก เริ่มจากการนอนให้พอก่อน ทำที่นอนให้เหมาะสมกับการนอน เตียง สภาพอากาศ อุณหภูมิ แสงสว่าง เพื่อให้หลับสบายที่สุด ออกกำลังให้เต็มที่ คือการทำจำพวกสควอตหรือวิดพื้น ให้กล้ามเนื้อเกิดอาการตึงเครียดจากการออกกำลัง เพื่อให้ร่างกายหลั่งสารจำพวกอะดรีนาลีน โดปามีน เทสโทสเตอโรน และสารฮอร์โมนแห่งความสุขต่างๆ นอกจากนั้นจะทำให้ร่างกายยืดหยุ่นตามไปด้วย ทำให้ครั้งต่อไปที่ทำก็จะทำได้ง่ายขึ้น แต่ก็ใช่ว่าจะต้องทำแบบนี้ทุกคน ชิโร่ที่ไม่มีกำลังมากพอที่จะออกกำลังกายหนักๆได้ ก็ให้ทำแค่การยืดกล้ามเนื้อ สเตฟเองก็ออกกำลังกายได้ด้วยการทำอาหารให้กับทุกคน อิซึนะก็วิ่งเล่นมั้ง นั่นก็คือจะทำอะไรก็ได้ ขอแค่ให้มีการขยับร่างกายที่เหมาะสมก็พอ ต่อไปกินให้ครบ คือการกินสารอาหารที่จำเป็นกับร่างกายให้ครบ อิ่มและอร่อย ส่วนพวกที่ร่างกายเป็นวิญญาณ หรือเครื่องจักรแบบจีบิลหรืออีมีไอก็จะให้กินเพื่อทำให้เกิดวิญญาณด้านสว่างขึ้นมา เป็นการฟื้นฟูความหวังได้เช่นกัน ส่วนการหัวเราะให้มาก ไม่ใช่การหัวเราะ แต่เป็นการทำในสิ่งที่เราอยากทำ หลังจากทำสามเรื่องแรกเสร็จ โซละที่ตัวเบาจากการออกกำลังกายอย่างหนัก ก็พูดแบบไม่คิดว่า อยากจะขยำนมสเตฟ จีบิลและอีมีไอ จนชิโร่ได้ใช้ข้อศอกดันแทรกกล้ามเนื้อเรียกสติ โซละเลยได้เลือกที่จะลูบขนอิซุนะ ส่วนชิโร่ก็ได้เลือกที่จะให้โซละนอนหนุนตักและแคะหูให้ ทั้งจีบิลและอีมีไอก็เลือกเช่นนั้นเหมือนกัน จากนั้นก็กินอาหารอร่อยๆ ลูบๆ เล่นเกม จนหลอด เอช พี และ เอ็ม พี ฟื้นฟูมาเกือบเต็ม พวกโซละก็พร้อมลุยเข้าไปในดันเจียนอีกครั้งครับ ทั้งหมดที่พวกโซล่าทำนี้พูดเหมือนง่าย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆ จำเป็นต้องมีตารางเวลาที่ชัดเจนและมีวินัย เพราะถ้าหากพลาดทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันอาจจะเป็นการดึงให้ปฏิเสธทำสิ่งที่เหลือก็ได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเหมาะสมครับ แต่ละคนก็มีวิธีฟื้นฟูความหวังในแบบของตัวเอง ขอแค่อย่าได้ลืมว่า จิตใจที่แข็งแกร่งจะขึ้นอยู่กับสุขภาพที่แข็งแรง ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ Kanata Moru